ฮัลโหล สวัสดีทุกท่านนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับไวรัสชิโร่นั่นเองก็อยู่กับเกมหนังสือมรณะอ่า part ที่สามแล้วนั่นเอง ก็ part ที่แล้วตัดแบบ หน้าโมโหมากสอง part แล้วที่ตัดแบบ หน้ากวนตีนมาก หน้าตบมากเลยใช่ไหมล่ะ <laughs> แต่ว่าหนังสือฉันต้องอ่านมัน เริ่มมองไม่เห็นแล้ว ต้องต้องรีบอ่านแล้ว อะอะไรกัน เมื่อคุณเปิดหนังสือออก ในนั้นมีตัวหนังสือ มีตัวหนังสืออยู่เพียงสองบรรทัดเท่านั้น ในนั้นเขียนว่า ยินดีด้วย คุณคือสุดยอดนักอ่านที่ผมตามหามานาน หนังสือเล่มสุดท้ายนั้น อยู่ในตัวของผมเอง ตกใจละสิ ครับ ไม่แปลกหรอก <laughs> ก็ผมอยากเห็นใบหน้าตอนคุณตกใจนี่ครับ ทำไมกัน นี่ชิโร่คุณไม่รู้ตัวเลยหรือไงกันนะ คุณอะแตกต่างไปจากคนอื่น คุณอะมันคนพิเศษ พิเศษกว่าคนอื่นๆ เมื่อกี้ที่ผมพูดอะไรไปน่ะ คุณไม่ต้องไปสนใจมันก็ได้นะ ทำเป็นลืมๆไปซะ เอาล่ะ คุณน่ะอยากอ่านหนังสือเล่มนี้ไหมล่ะ อ่านแน่นอน แม่งตูจะตายอยู่แล้วเล่มสุดท้ายต้องอ่านให้ได้ คุณนี่มัน น่าหมั่นไส้จริงๆเลยให้ตายสิ แต่ว่า ฉันกลับชอบคนแบบนี้นะ ประโยคหลังคุณพูดเสียงเบาเหมือนพึมพำคนเดียวมากกว่า อ้าวรีบมาเอาหนังสือเล่มนี้ไปจากผมได้แล้วล่ะ ผมอยากให้คุณลงมือ คนเดียวเท่านั้นนะ เร็วสิ <laughs> สุดท้ายไม่ว่าจะทำยังไงเราก็ต้องฆ่ากันอยู่ดีสินะ น่าขำจริงๆเลยให้ตายสิ เสียงของคุณเริ่มแผ่วเบา มันทำให้คุณรู้ว่าคุณเริ่มไม่ไหวแล้ว ในเมื่อผู้ชายที่สั่งให้คุณฆ่าเขา เขาซึ่งคุณรักเขาหมดใจตั้งแต่แรกพบ นั่นน่าช่างขำซะจริง มีดเล่มเล็กปักลงบนท้องของชายหนุ่ม ที่คุณรัก ในท้องของเขามีหนังสืออยู่เล่มหนึ่ง มันเป็นหนังสือที่คุณตามหามานาน เล่มจดของชุด มรณะ เด็กดี คุณ ชิโร่คุณทำได้ดีมากเลยล่ะ ผมดีใจ ที่ได้เจอคุณนะ <laughs> ฉันก็เหมือนกัน ก็ ดีใจที่ได้เจอนายนะ นี่ เดมอน ฉัน ฉันมีอะไรจะบอกนะฉันน่ะนะ ฉันน่ะ ต้องการบอกความรู้สึกกับเขาไหม บอกไม่บอก บอกน่าจะดีที่สุดนะ โอเค อะไรเหรอครับได้พูดเถอะ ผมน่ะไม่ไหวแล้วนะ ฉันน่ะ ชชชชอบชอบนายนะ อะไรกัน ทำไมถึงเพิ่งมาบอกกันตอนนี้ล่ะครับ ผมน่ะรู้แล้วล่ะ แล้วก็ผมก็ชอบคุณนะชิโร่ ไม่สิ ผมน่ะ โอ๊ยอย่าจับจักแร้มันจะกระที่ ผมน่ะรักคุณแล้วล่ะ จะร้องไห้ตามหรอก
เศร้าที่สุดเลย
อะไรกัน ฉันตายอยู่แล้วแท้แท้เชียว งั้นเราอยู่ในนรกด้วยกันเถอะ เพราะว่าสวรรค์น่ะเขาไม่ต้อนรับเราหรอกนะ <laughs> อืม ไป ด้วยกันนะ
<laughs>
โอ้ยร้องไห้แล้ว Good End ตลอดไป อยู่ด้วยกันตลอดไป ถึงแม้ที่ที่จะไปมันจะเป็นนรกก็ตามที แล้วก็จะอยู่ด้วยกันตลอดไป โอ้โห แบบเศร้ามาก เรื่องนี้ทำได้ดีแบบ <laughs> เศร้ามากเลยอะ
เอาเรื่องใหม่เถอะ
โอ้ยจะร้องไห้แล้ว ไม่ต้องเริ่มใหม่แล้ว เดี๋ยวเราไปฟังเพลงกันเลยดีกว่า โอเค ก็มาดูกันเลยดีกว่า ก็ประมาณตอนจบใช่ไหม นี่ไง นี่ไง ประมาณ ประมาณตอนนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่านั่นเองนะครับ เพลงนี้มันก็จบไปแบบ น่าสงสารมากเลย คือ มันเศร้ามาก ก็ลองไปดูเองนะคะ ตั้งแต่แรก ตั้งแต่เพลงแรกเลย มันเศร้ามากเลย ผมนี่ดูครั้งแรกนะนั่งร้องไห้เลย ดูไป ไม่รู้เรื่องอะไรฟังไป ตอนแรกฟังไป แล้วตอนที่สองมานั่งอ่านซับ นั่งร้องไห้ตาเปียกเลย โอเค ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยนะครับ แล้วก็การรับชมด้วย ยังไงก็อย่าลืม ซับสไครบ์กันให้ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันนะ บ๊ายบาย